เอเนี่ยกำลังโคกะโหลกผู้ชายอยู่เดี๋ยวนะฮะโคโ,โคโคกะโลหลกโคกะโหลกสปอร์ตญคนนี้หน่อยได้มั้ยคะสปอวัดผู้ญคนนี้หน่อยได้มั้ยคะถ้าเดิเเทางซ้ายเนี่ยครับแน่ใจนายสัตว์ ชัดครับตรงไปจัดการพวกมันจัดการไม่ได้ ต่อเียป่ะพี่วุ้ยแม่งดีวะเจ็ไ,ไม่ไว้ก่อหลังนี่ไว้ตรงนี้เลยครับพีุ่กม,มันหลอกผมมาโคกะโหลอกอะครับแล้วโคกะโหลกมคืออะไรล่ะพูดได้ล้วครับได้ไดสิโตาย